ไนล่ามาอยู่กับพี่ปอยแล้วก็กิ๊บกิ้วไปอยู่กับพี่ก้อยเอาไหม
แลกกันเดี๋ยวพี่ก้อยปั้นใหม่
ได้ไหม
มองน้องมองน้องเลย
อะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยนั่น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 
เฮ้ยจะเล่นกับพี่ดูดิ
อยากเล่นกับพี่
เฮ้ยล่าล่า
ไม่เดี๋ยวโอ้นั่นน่ะมัน
ล่าเอาหน้าซุกมึงเลยเหรอ ซุกหนีเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย
ดูดิทุกดีมากดิแอบเลย เอาถ่ายถ่ายดิเฮ้ย
โอ้นี่นี่นี่
พี่รักเขามองตลอดนะ
โอ
เหรอ้
ยนี่นี่
นี่เดินออกมามองนะ
โอ้ยแต่นี่มัน
มองตลอด
โอ้ยไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่channel mousenatcha นะครับวันนี้อยู่กับน้องสปอยอยู่กับพีเจนะครับวันนี้นะครับเราจะไปหาพี่ไนล่าไปหานิกกี้แล้วก็ไปหาน้องก้อยแต่วันนี้ผมจะพา
สมาชิกใหม่
นี่เจ้าตัวนี้ไปหาตัวนี้แป๊บหนึ่ง
อ๋อเธออุ้มดีๆดิน้อง
นี่ครับน้องกิ๊บกิ้ว
ไม่ใช่น้องโลล่า
โลล่า
โลล่าชื่อเล่นว่ากิ๊บกิ้วมามีชื่อเล่นด้วย
ฮัลโหล
นี่น้องกิ๊บกิ้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปหาพี่ไนล่านะลูกโอเคไหม หนูไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะลูกเพิ่งมาอยู่บ้านผมกับพี่ปอยได้สองวันนะ เอฟ ซี ลองบอกกันเข้ามานะครับว่าชื่อกิ๊บกิ้วหรือว่าชื่อโลล่าดีกว่า
โลล่า
เพราะว่าตอนนี้ผมพูดติดปากแล้วว่ากิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้ว
น้องกลัวแล้วนั่นน่ะ
ต้องออกจากบ้านบ่อยๆนะเหมือนพี่ไนล่าไงพี่ไนล่าก็ชอบออกจากบ้านแล้ว นะลูกนะโอ้ตัวแข็ง ทำไมตัวแข็งทื่องั้นล่ะลูก หนูหนูไม่ต้องกลัวเลยลูกหรือว่าหนูจะปวดอึปวดเยี่ยวลูกหนูเขินกล้องลูก
สี่
หนูไม่ต้องกลัวแล้วลูกนะ ไม่ต้องร้องลูกนะ เดี๋ยวพาไปเจอพี่ไนล่าเข้าใจดีกับหนูมากๆเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะต้อนรับหนูอย่างดีเลยแหละนะ ตอนนี้น้ำลายฟูมปากแล้วครับเครียดครับ น้องกิ๊บกิ้วเครียดครับดูพี่ล่าเป็นตัวอย่างสิ
เปียกหมดแล้ว
พี่ล่าไม่เครียดเลยพี่ล่าดีใจมากเลยเห็นไหมกิ้วเครียดแล้วครับตาขวางแล้วครับ
ไม่เอ้ยแต่ดูโอเคกับน้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำไหม
อย่าไปกินที่
มันน้ำลายไหล
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว กิ๊บกิ๊บกินน้ำ
เออเครียดน้ำลายฟูมปากเลยแต่ว่าต้องออกจากบ้านบ่อยๆอย่างนี้แหละ กินไหมกินไหมเอ้ยกินนะเนี่ย
ก้อยให้กินน้ำนะคะโอเคลูกสาวอยู่กับน้าปอยก่อนนะโอเคกินน้ำอีกนะลูก
เออ อื ม ฉี่ใส่ลุงนิกกี้สักทีลูก
กูโยนลง
ครับอีกนิดนึงนะกิ๊บกิ๊บกินน้ำอีกนะลูก แล้วคนนั้นหิวน้ำไหมคะหิวน้ำไหมลูกหิวน้ำไหมหิวเหมือนกัน
อืม นายล่าตอนเด็กๆก็อย่างนี้แหละ
มองอย่าเลยพ่ออุ้มใครอ่ะ
นะเนี่ย นิดนึงนิดนึง
เออ
พ่ออุ้มใครอ่ะ
มีมีนิดนึงมีนิดนึง
นิด
พ่ออุ้ม
ในใจ
นึงเหรอ
ใคร
นิดนึงในใจ
เหรอนี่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  แหงแหงไหม
ไม่แหงค่ะ
แหงไหมแหงไหม
ไม่แหงน้องนะคะน้องยังเด็กเหมือนกลัวนิดหน่อย
ไม่แหงนะเนี่ย
กลัวน้องทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่กลัวทำไมกลัวน้องล่ะลูกน้องตัวเล็กนิดเดียวเองเนล่า
เอาครูครู
ขัวใช่ปะเนี่ย
ครูปอยโอ
ทำไมอะลูกกลัวกลัวเนล่าโตแล้วกลัวกลัวน้องกลัวน้อง
กลัวกลัว ไม่เอาเลยอะดูดิ ไม่เอาเลยนี่
เดี๋ยวต้องเป็นเพื่อนกันจนโตอ่ะเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ก็ตัวเมียเหมือนกันในลูกดูดิไม่เอาเลยดูดิ
ลูก
ดูดิ เบี่ยงหน้านี้ไม่เอาดิ ไม่เอาเลยดูดิ
ทำไม
หรือไปโต๊ะด้วยอย่างเนี้ย
เฮ้ยปีนขึ้นโต๊ะเหรอ
ไอ้เที่ยวโอ้โหโดนขึ้นโต๊ะขึ้นกินเลย
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไนล่ามาอยู่กับพี่ปอยแล้วก็กิ๊บกิ้วไปอยู่กับพี่ก้อยเอาไหม
เอา แลกกันเดี๋ยวพี่ก้อยปั้นใหม่ตั้งไอจีใหม่
เออ สร้างไอจีกิ๊บกิ้วใหม่โอ้
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ร้องไห้เหรอ
ได้ไหม
มองน้องมองน้องเลย
เนี่ยมอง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 
ไม่เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบ
เออมองน้องเลย
ไม่พอใจอ่ะ
รักน้องนะคะ รักน้องนะคะไนล่าดูดูตามอง
หนูเปลี่ยนเสื้อดิไหมเสื้อมันหลวมมากเลยลูก
เดี๋ยวออก
พี่ก้อยสั่งมาเบอร์ใหญ่
ชื่อกิ๊บกิ้วหรือโลล่าดีกว่า
ไม่ใช่โลล่า โลล่า
โลล่า
กิบกิ้
กิ้วดีกว่าดิ
กิ๊บกิ้วดีกว่านะ
วกิบกิ้วเพราะว่าเพราะว่าจำง่ายแต่ถ้าโล
เออ
ฮะ
ล่าก็ไปดูเป็นน้องในละเอ้ยเอ้ย
อ่า โอ้นี่นี่
เอ้ยเหมือนจะมาหานะเหมือนจะมาหานะเอาไหม
เหมือนจะไม่ยอมนะ แม่อุ้มนานเกินไปแล้ว เขาเรียบร้อยมากเลยนะดูดิเขานิ่งมากเลยนะเนี่ย
ไม่ล่าไม่ล่ามาลองดิ
เออไปนั่นเขามองนะ
ไม่ล่า
ดูดิถ้าถ้าเอากิ๊บกิ้วใส่
เขาใส่กระเป๋า
กระเป๋าจะเป็นยังไง
น่าเศร้าน่าเศร้า
โอ้นี่นี่
เศร้า
น้ำลายไหลเต็มฟูมปากเลยลูก
อู้เต็มคอเลยเมา
ระวังนะคะตัวเล็กไม่ต้องกลัวลูกกินน้ำอีกไหม
คนสวยเอาขนมไหมลูก
ขับพาไปกิน
หนูเอาขนมไหมลูก
ละหิวข้าว
เออเออเออ
ตัวไปแล้วก็กินของมันนะ
พี่เจมีสลัดกุ้งทอดแล้วไหม
ขอสวยกว่าค่ะ
โหกินน้ำเยอะนะเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ล่าก็เป็นเจ้าถิ่นแล้วไง ฉี่ไหมลูกฉี่ทับเป็นในล่าไปเลยลูกไป
อุ้ยตายใครอ้วก ไม่ล่าอ้วกเหรอ
เฮ้ย
ล่าเหรอ
เฮ้ย
ว้ายเนี่ย
กูก็เครียดไง
ล่าเครียดเหรอ
เครียดใช่ไหม
เครียดสิเครียดเห็นไหมกูบอกแล้ว
มามาแข่งกันเครียดเลยมา
ล่าเครียดแต่ไม่ยอมแสดงออกเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ผมจะคุยกับคุณแล้ว
โอ้ย
ถ้ามันเครียดมันอ้วก
ไม่ใช่ปะเนี่ย
มันเครียด
เห็นไหมมันเครียดกูโดนแย่งความรักไง
มันเครียดใช่ใช่
นึกว่าจะมีน้องมาอยู่ด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่เครียด
ปกติลูกลูกค้าไม่เอา
ไปแล้ว
โกรธแล้วโกรธแล้ว
งอนแล้วอ้วกแตกแล้ว
อ่าวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลย
เอาเอาเฮ้ย
อ่านั่นนั่นนั่นอะไรอะ
เอาเอาโมโหแล้วโมโหแล้วโมโห
เครียดแล้ว
ของฉัดมาไม่เป็นนะ
ไอ้นี่มันเด็กมากไง
ใช่แบบอาจจะรู้สึกได้ว่าแบบมาอ๋อ
รู้สึกได้ว่าแบบว่าเออมาอ้ออะ
อ๋อเครียดทำไมลูกครับเดี๋ยวเราจะ
เล่น ดูดิดูดิ
ไนล่า
ไม่เอาเลย
ทำไม
เล่นกับน้องสิ
น้องได้เล่นกับ
โอ้ไม่เอาเลยยิงมากเลยอะดูสิ
เอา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 
น้องจะเล่นด้วยนั่นน่ะ
เออเออเออดูดิปกติมันจะไม่เห่าอย่างนี้นะ
ใช่ไม่เห่าค่ะปกติไม่เห่า
ดูดิ จะให้อุ้มอยู่นั่นดูดิ
ทำไมทำไมทำไมอ้าว
เออใจอุ้มอยู่นั่น
จะให้อุ้มอยู่นั่นดูดิ
ทำไม
โอ้ดิมันไม่ไหวแล้ว
กลัวกลัวจะไปรักไอ้ตัวเล็ก
เออกลัวจะไปรักน้องไง
ไม่ เราต้องรักน้องด้วยสิลูก
ใช่
เออ
ไอ้
เอาเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะรู้สึกว่าโดนแย่งความรักได้
นะกิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้ว ใช่ใช่เพราะตัว
อ๋อเพราะเพราะว่าเด็กมากไง
ใช่
โอ
กิ๊บกิ้ว
เพราะว่าสิ่งที่มันกลัวคืออาจจะกลัวว่าจะมาอยู่ถาวรไง
้ ใช่มันเลยอ้วกไง
กลัวกลัวโดนแย่งความรัก
รักหนูเหมือนเดิมค่ะ
ลอล่า
เล่นกับน้องเลยสิ
โอ้ยตกใจหมด
ผมไม่เอาเลยอ่ะดูดิ
ไม่เอาไม่เอา
ผมไม่เอาเลยดูดิ
ไนล่าโอ้
โอ้ดูดิดูดิไม่เอาเลยอ่ะ
ไนล่าไม่ชอบ
กับหมาก็บอยเขาก็ไม่เอานะ
ไม่เอาแต่ไม่อ้วกนะ
ไม่อ้วกไม่อ้วกใช่ใช่
เพราะอาเขารู้อ๋อเพราะว่านี่คือหมาพี่ๆด้วย
ใช่
ก็รักพี่
เออ
เออใช่ใช่
เฮ้ยน้องทำหน้าหนี
รู้สึกได้ว่าจะเป็น
ดูดิ
นี่หน้าหนี
ว่าจะเจอกันบ่อย
ไม่มองเลยอะดูดิ
น้องหน้าหนี
พยายามจะไม่มองอย่างนั้นหรอเขาอยากเล่นกับกับกับหนูอุ้ย
เฮ้ยกัดกัดงับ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 
เออเออครับเออดูดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่น
เออ
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาแหงเหรอ
แข็งโว้ย
ใช่ปะเนี่ย
เป็นอะไรแหงนะ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยนั่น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 
อยากเล่นกับพี่
เฮ้ยจะเล่นกับพี่ดูดิ
อยากเล่นกับพี่
เฮ้ยล่าล่า
ไม่เดี๋ยวโอ้นั่นน่ะมัน
ล่าเอาหน้าซุกมึงเลยเหรอ
ใช่
ซุกหนีเลยเหรอ
ทุกนี้ดิ
ใช่ปะเนี่ย
ดูดิทุกดีมากดูดิแอบเลย เอาถ่ายถ่ายดิแอบดูดิ
มันมันซุกเลยอะดูดิ
แอบไปดูดิ
คือซุกไม่เห็นหน้าเลยอะ ตลกมากอะ เนี่ยถ้าเขาเจอกันตั้งแต่เด็กอะเขาก็จะรักพี่ไงเนี่ยพามาเจอพี่ล่า
แสดงว่าเลี้ยงตัวอื่นกับนาราไม่ได้เลยนะ
ไนล่ามันเลี้ยงมาตั้งแต่มันเลี้ยงตัวเดียวมาตลอดไง
ใช่แปดปี
นอกจากแมวถ้าแมวอะได้
ก็ต้องไปที่บ้าน
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นตัวรุ่นเดียวกับเขาเขาจะไม่ค่อยเครียด
ถ้าแมวได้
ใช่นี่เด็กไงรู้สึกว่าโดนแย่งความรักไงนั่นแหละให้กิ๊บกิ้วมาอยู่บ้านได้ไหมลูกบ้านใหม่ให้
อุ้ย
ไม่ทำเลยแอบแล้วมุดแล้วไม่โทษ
โอ้
แอบใต้ใต้เกี้ยว
มุดเลย
มุดแล้ว
อันเดียวกันแต่คนละสี
น้องว่าออกมาอิจฉาริษยามากเลยล่ะไม่เอาเลยน้องดิ
โอ้ล่า
ไม่มีความสุขเลยมั้งชีวิต
โอ้ล่าไม่เอาเลย
นะ
ล่าออกมาลูกเออ
ล่า
มาหาคุณย่ามา
โอ้ไป
เอาเฮ้ย
ไปนั่งนั่งตาคุณยายไป
เอาเวนด้าเลย
ไม่ยอมเลยดู
นะพี่น้องกันนะลูก
โอ้ดูดูดูไม่เอาเลยโอ้ไม่เอาเลย
โอ้ เราก็เป็นพี่น้องกันนะ
โอ้
ไม่เอาใครเลยไม่
ต้องเจออีกต้องเจอบ่อยๆ
เหมือนไม่ เหมือนไม่พอใจเลยนะ อ้วกเลยเมื่อกี้อ้วกเฮีย
อ้วกแตก
หาน้อง
อ้วกแตกเลย
พวกแตก หาน้องไนล่
นี่
อุ้ย
า
อุ้ย
อ่ะ
อ่า
น้องเขาน่ารักนะไนล่าใจเย็นๆทำไม
อุ้ย
แหงแหงแหง
ไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาแหงแหงดิ
แหงแหงเมื่อกี้ทำไมอ่ะ
แหงดิแหงดิแหงดินี่น่ะ
ก็เขาเป็นน้องเราไงลูก
อืม
ไปแล้ว
เข้าไปแอบอีกแล้วไม่เอาละ
เครียด
พากิ๊บกิ้วไปตามดิ
กิ้วกิ้วไปตามพี่ลูก กิ้วกิ้วไปตามพี่ลูกไป
ชักเรียงอ่ะ
ไนล่าจะโมโหขึ้น
โหนี่
เดินไปเองเดินไปเอง
ดูดิ เดินมาเองแล้วมันนอนให้เกาพุงเลย
ใช่
ทำไมหรือว่าอยู่บ้านไหม มาอยู่บ้านไหมลูก
ไปอยู่บ้านกับพี่นิกกี้ไปลูกไป
เอ้ยเอ้ย
โอ้นี่นี่นี่
ที่รักเขามองตลอดนะ
โอ
เหรอ้
ยนี่นี่
นี่เดินเดินออกมามองเลย
โอ้แต่นี่มัน
โอเคเอา
มองตลอด
โอ้ยไม่ไหวแล้ว แย่งความรักไปจากพ่อแล้ว
เอาเลยเอา
จะอยู่เป็นมากเลยนะ อย่างน้อยเนี่ย
น้องนี่น้องนี่พลิกพลิกตัวด้วยน้องนี่
เขาเสียใจมากเลยดูดิ ล่า นิกกี้มันเสียใจจริงๆมึง
อุ้ยที่เราดูตาลูกจริง
มันเสียมันเสียใจจริงๆมึง
มองออกก่อนพี่นิกกี้มองไม่
นี่ก็
ไอ้นี่เขาอ้อนยั่วเลยดูดิ ไอ้นี่อ้อนยั่วเลยอ่ะ
เฉย
อยู่บ้านมันไม่ใช่นอนให้เกางี้นะ
เหรอ
เออไม่ใช่นอนให้เกางี้
อยู่บ้านนู้นมีไหมนอนเกางี้
ไม่มีอ่ะ
อ๋อปกติต้องแฮงนะต้องไม่งอนะ
โอ้นี่ โอ้
มา
มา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 
โอ้นี่ไม่ไหวแล้ว
รัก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 
มานี่มา
ไม่ไหวแล้ว
รักไปหาพ่อปะ
ไปไปหาพ่อไป
พ่อไหม
ไปไปหาพ่อไป
มามา มา มา
เออ
มาอ่าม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 าอ่ามา มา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 อ่า
โอ้ ไม่ยอม
เอ
มา
พ่อเขาไม่
อ ไอ้ ดูดิดูดิเออ เออกูเอาคืน
เอาเว้ยเอาเว้ย
กูแย่งตำแหน่งคืนแล้วนี่นี่ก็ต้องเดินออกจากตำแหน่งแล้วเออ
เออเออเห็นไหม เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
อ้าวไปเลย
โอ้นี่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  แหงไหมแหงไหม
ไม่แทงแต่กลัวไม่เอ้ย
โอ้ <laughs> ชักแล้วชักแล้วชักแล้ว
ตั้งตักกันนะ
นั่งตักเองเลย
เลยละ
อิจฉาพี่อิจฉาน้องนะ
มีดิ
<laughs> เกานมอีกแล้วเหรอ <laughs> ให้พ่อไปเกานมอีกแล้ว
ใช่ ขึ้นเองเลย
เอาล่ะตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็เป็น vlog ประจำวันของเรานะก็คือพาน้องเนี่ยมาให้ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็พาไปให้น้องไนล่าพาไปให้พี่นิกกี้พี่ก้อยรู้จักเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยพอน้องโตขึ้นอีกหน่อยเนี่ยเราจะสามารถพาน้องไปเดินเล่นได้เนี่ยก็จะพาไปถ่ายคลิปกับน้องไนล่าบ่อยขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็คงให้อยู่บ้านก่อนแหละเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่น้องเขายังเด็กเกินไป
ใช่
นั่งรถเราเครียดน้ำลายไหลเนี่ย
ตอนที่นั่งรถกลับมานะผมมีความรู้สึกว่ามันยังหายใจอยู่หรือเปล่า <laughs> ตอนนั่งอยู่บนตักผมอะเพราะมันนั่งนิ่งมากๆเลยเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องmousenatchaด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนูอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะโตเป็นเป็นสาวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ